หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับเป็นการคัดเลือกรอบแรกในรอบอำเภอ ก็โอ้โหต้องบอกว่าคนดังนี่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปกันอย่างคึกคักเลย คนเด่นคนดังหลากหลายอาชีพครับผ่านรอบแรก ระดับอำเภอเมื่อวานนี้ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า คน หลังจากนี้กกต.ก็จะเตรียมประกาศรายชื่อผ่านเว็บไซต์ แล้วก็จะเป็นระดับต่อไปในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ในรอบจังหวัดครับ อ่ะพาไปดูบรรยากาศการเลือกเมื่อวานนี้หน่อยครับ ภายหลังการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเลือกระดับอำเภอก็เสร็จสิ้นไปเมื่อวานนี้ มีจำนวนผู้มารายงานตัวรอบแรก สี่หมื่นสามพันแปดร้อยสิบแปด คนครับ ก็เป็นผู้ชาย สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คน ผู้หญิง หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเก้า คน ล่าสุดครับ วันนี้กกต.ก็สรุปจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์เข้ากระบวนการเลือก สวระดับอำเภอ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า คน โดยกกต.ก็จะรันหมายเลขผู้สมัครใหม่ครับเพื่อนำไปใช้ในการเลือกตั้งระดับจังหวัดต่อไป
อืม
เมื่อเสร็จแล้วเขาก็จะเผยแพร่รายชื่อผ่านเว็บไซต์ อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าเว็บแอปพลิเคชัน Smart Vote ครับ สำหรับคนเด่นคนดังที่มาสมัครสวแล้วก็ผ่านการคัดเลือกด่านแรกในระดับอำเภอ ก็หลากหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่จังหวัดเชียง้ใหม่คนนี้ก็ผ่านครับ
โอ
ท่านประทีปอึ้งทรงธรรม ผู้ก่อตั้งมูลนิธิดวงประทีปนี้ที่กทมครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี
เขาผ่านด้วย
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครตอนนั้น ตอนนี้ท่านก็เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
และก็ท่านศรีวราก็มาครับพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพามนกุลก็ที่จังหวัดนครปฐม ท่านวีระสมความคิดที่จังหวัดลำปางครับ นอกจากนั้นมีคุณอี้แทนคุณ แล้วก็จะมีคุณบุญเลิศไพรินทร์ คุณจักรพันธ์ยมจินดา คุณนารากรติยายนก็มาครับนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาที่หลักสี่กทมก็ผ่านเช่นกัน
มีสายผู้ประกาศ
คุณพงศกรมหาปรยะหรือว่าแตงพงศกรดารานักแสดงก็ผ่านเช่นกัน นอกจากนั้นยังมีพี่ชายของคุณแรมโบ้อีสานด้วยครับ คุณสัมภาษณ์อัฏฐาวงศ์ โดยในวันนี้ครับผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอก็จะส่งรายชื่อผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในระดับอำเภอ ให้ผู้อำนวยการในระดับจังหวัด พร้อมกับเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์กกต.แล้วก็แอปพลิเคชัน Smart Vote เพื่อให้สาธารณชนรับทราบต่อไป แล้วก็จะมีการทำเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครในระดับจังหวัดได้รู้ให้ได้รู้จักกัน แล้วก็คัดเลือกในระดับจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้ในช่วงของการคัดเลือกเนี่ยมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปคนที่ผ่านการคัดเลือกหนึ่งในนั้นที่พูดบอกไปก่อนหน้านี้คือคุณบุญเลิศไพรินทร์ หรือว่า ท่านเป็นเขาเรียกว่าโหนโหนสวที่มีชื่อเสียงก่อนหน้านี้ใช่ท่านเกิดอุบัติเหตุครับ
อ๋อ ฉายานะคะอืม อุ๊ย
โดยนายบุญเลิศไพรินทร์เจ้าของฉายาโหนสวเกิดอุบัติเหตุหกล้มกระแทกแผงเหล็กต้องบอกว่าเจ็บหนักเลยครับที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตขณะที่เจ้าหน้าที่ผ่านการคัดเลือกระดับสว
อืม
ระดับอำเภอเขตหลักสี่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศภายหลังเสร็จสิ้นการลงคะแนนในรอบไขว้ปรากฏว่าระหว่างที่บรรดาผู้สมัครเนี่ยกำลังแยกย้ายจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น โดยนายบุญเลิศไพรินทร์อดีตสวและอดีตสสจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคประชาธิปัตย์ท่านอายุ แปดสิบสามปีแล้วครับ
โอ้โฮอายุเยอะแล้วค่ะล้มด้วยเนาะ
อืม ก็เป็นผู้สมัครสวกลุ่มอาชีพที่ สิบเก้าค่ะคือกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพ ท่านได้เดินสะดุดแผงเหล็กที่กั้นแนวเขตระหว่างผู้สังเกตการณ์กับผู้สมัคร ทำให้ใบหน้าเนี่ยกระแทกเข้ากับแผงเหล็กตาด้านขวาเนี่ยโอ้โหปูดบวมช้ำเจ้าหน้าที่พยาบาลที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ได้เร่งนำเครื่องมือมารักษาการเบื้องต้นแล้วก็ได้เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง สำหรับนายบุญเลิศไพรินทร์ครับท่านได้รับผ่านด้วยนะได้รับเลือกผ่านสวระดับอำเภอของเขตหลักสี่ก็ได้เข้าไปสู่ระดับจังหวัดด้วยครับ
อืม โอ้โฮ อายุ แปดสิบสาม แล้วด้วยนะคะ
ครับ
อุบัติเหตุแบบนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่พอเกิดขึ้นแล้วก็มีทีมเจ้าหน้าที่ที่คอยปฐมพยาบาล
ครับ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
อืม
ก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ
ครับ
ทีนี้มีหนึ่งหน่วยงานนะคะที่คอยสังเกตเรื่องของการเลือกตั้งสวในกฎกติกาใหม่ นั่นก็คือ
อืม
ไอลอว์ นั่นเองค่ะ
ครับ
เขาลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์ด้วยสำหรับการเลือกสวระดับอำเภอใน สามสิบ จุดทั่วประเทศ คุณผู้ชมคะ เขาบอกแบบนี้นะคะว่าหลายจังหวัดส่อฮั้วกันด้วยค่ะ
อืม
โดยหลังจากที่กกต.นะคะจัดให้มีการเลือกตั้งสวระดับอำเภอไปเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะ คุณยิ่งชีพ อัชฌานนท์ ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า ไอลอว์ ค่ะ ไปสังเกตการเลือกสวในเขตดินแดง ภายในศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะ ระบุว่าจุดที่ตัวเขาไปสังเกตไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างในนะคะ ทั้งๆที่สภาพพื้นที่นั้นกว้างขวางเหมาะสมมากเลยแต่สามารถดูได้จากหน้าจอกล้อง ซี ซี ที วี สี่ ตัว เห็นแต่ภาพอยู่ไกลๆนะคะ เสียงก็ไม่ได้ยินด้วย
ครับ
ขณะที่บางแห่งนะคะ พื้นที่แคบแต่กลับให้เข้าไปสังเกตการได้ และก็ยังให้ครอบครัวเข้าไปเชียร์ให้กำลังใจได้ด้วย
อืมอืม
คุณยิ่งชีพยังบอกอีกว่ามีจุดหนึ่งค่ะ ไปที่จังหวัดสตูล อันนี้ไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี ไม่มีเสียงด้วยประชาชนและผู้สังเกตการไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง นอกจากนี้นะคะยังเห็นกระบวนการเลือกที่มีการปล่อยให้ผู้สมัครได้ล้อมวงพูดคุยกันเองหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อืม
โดยไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแล ซึ่งในระเบียบการเลือกสวไม่ได้ระบุไว้ คาดว่าน่าจะเป็นดุลพินิจของแต่ละจุดไปนะคะ
ครับ
ในส่วนของภาพรวมไอลอว์ก็ได้ส่งตัวแทนไปสังเกตการทั่วประเทศ สามสิบ จุดนะคะ ภาพรวม ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ล่าสุดนะคะ ซึ่งใน สามสิบ จุดมี หนึ่ง จุดที่มี พร้อมทั้ง กล้อง ซี ซี ที วี และเสียงนั่นก็คือที่จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็พบว่ามีการขนคนและก็กลุ่มคนที่สวมเสื้อฟอร์มเดียวกับ จุดเลือกสวนะคะ คือเขามากันอย่างคึกคักมากๆเลยก็มีการตั้งข้อสังเกตได้ว่าอาจจะมีการฮั้วกันหรือเปล่า
ครับ อืม
แต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นการตั้งข้อสังเกตของทางไอลอว์เท่านั้นนะคะเพราะว่าไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดได้แล้วก็นอกจากพฤติกรรมขนคนที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะคะยังพบในอีกหลายๆจังหวัดที่มีผู้สมัครจำนวนมากจนผิดปกติ มีศรีสะเกษสตูลแล้วก็เพชรบุรีค่ะ
อืม นอกจากนั้นคุณยิ่งชีพก็ยังบอกว่าการเลือกสวครั้งนี้เนี่ยมีข้อจำมีข้อกังวลอีกว่าจำนวนสวที่จะผ่านรอบเลือกไขว้เนี่ยมีน้อยมาก เพราะผู้สมัครทั้งหมดมีจำนวนน้อยเกินไปครับ หากผลการคัดเลือกออกมาเป็นไปอย่างที่กังวล หมายความว่าระดับอำเภอจะมีคนเข้ารอบน้อยมาก เมื่อไปถึงระดับจังหวัด ผู้สมัครก็จะน้อยลงอีก เมื่อจังหวัดน้อยลง ระดับประเทศก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆครับ เมื่อจำนวนสวไม่เต็มระบบอย่างที่กำหนดกันไว้ ก็จะทำให้มันพังต่อๆกันไปเหมือนโดมิโนครับอืม
ความเห็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่มองว่าก็ดูเหมือนจะมีพิรุธมีการฮั้วกันก็คือคุณสมชายแสวงการสวนั่นเองค่ะบอกว่ายืนยันว่ามีขบวนการขนคนไปสมัครสวนะคะได้ดำเนินการสำเร็จรุ่ล่วงไปแล้วหลักฐานปรากฏได้จากการตรวจลงคะแนนทุกอำเภอทุกกลุ่มค่ะซึ่งพบว่ามีคนได้คะแนนศูนย์
อืมครับ อืม อืม
เยอะมากๆเลย
ครับ
ซึ่งมันเป็นช่องว่างเกิดจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งการได้มาของสวที่บอกว่าผู้สมัครเลือกตัวเองก็ได้ไม่เลือกตัวเองก็ได้ ก็เลยทำให้เกิดขบวนการขนคนขนมา สองหมื่นห้าพัน คน
ครับ
ที่คาดว่าขนมาเพื่อให้จ้างวานเกณฑ์มาเลือกได้กระทำการเต็มที่แล้วโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งระดับอำเภอไม่ได้ตรวจสอบคุณสมบัติและประสบการณ์สิบปีจริงปล่อยให้ประกาศกกต.ว่าลักษณะอื่นทำนองเดียวกันเข้ามาสมัครได้ซึ่งคนเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นสวได้กระทำการสำเร็จคือเป็นผู้มาเลือกสวนั่นเองซึ่งทำให้ได้คะแนนที่ออกมาบิดเบี้ยวในบางกลุ่มจังหวัดก็จะเห็นประมาณห้าคะแนนมี
อืม
สามถึงสี่ คนที่เกาะเป็นกลุ่มบางกลุ่ม แปดถึงสิบ คะแนนเลยซึ่งชัดเจนดังนั้นกฎหมายที่เปิดช่องว่างคือพรบประกอบรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในอนาคตนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกนะคะก็ยกตัวอย่างด้วยว่าเนี่ยมีคนส่งตัวอย่างมาให้ดูว่าเขาไปซ้อมกันที่ไหนไปซ้อมก่อนที่จะมาเลือกนะซ้อมกาค่ะเป็นรูปให้กาหมายเลขสามและหมายเลขหกดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับกกต.ที่มีหน่วยสืบสวนสอบสวนเขาทำงานหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาพบว่าจุดอ่อนก็คือ
อืม อืม ครับ
ไม่พบว่ามีการตรวจสอบเกี่ยวกับคุณสมบัติและปล่อยให้เข้ามา ซึ่งในทางการข่าว ถ้าจะจับคนร้ายต้องดำเนินการตั้งแต่ต้นทางต้องสืบไปที่หมู่บ้านและตำบลว่ามีการขนคน เก็บบัตรประชาชนเอ่ยออกใบรับรองแพทย์โดยที่ไม่ได้ตรวจหรือไม่ ซึ่งรูปถ่ายก็เห็นว่าเป็นกระบวนการ แต่กกต.บอกว่าไม่พบการกระทำความผิด ซึ่งตนเองเห็นว่าก็เขาไม่ได้ตรวจไงก็เลยไม่พบนะคะ
ครับ อืม
อืมนะโอ้โหก็ก็ถือว่าจำนวนคนเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีประเด็นหนึ่งบอกว่า
อืม
ผู้สื่อข่าวถามย้ำนะคะว่าหลักฐานที่ได้มาสามารถเอาไปร้องผิดได้ไหม สวสมชายบอกว่าอยู่ที่ผู้ร้อง ซึ่งปัญหาขณะนี้ผู้ร้องมีสิทธิ์ร้องใคร ถ้าพบการทุจริตผู้มีสิทธิ์ร้องก็คือผอ.กกต.อำเภอ แต่ผอ.กกต.อำเภอปล่อยออกมาหมดค่ะ
อืม ครับ
ทั้งที่กระบวนการทุจริตมีตั้งแต่ก่อนสมัครแล้ว ที่ปล่อยให้ขบวนการจับจ้าง สองหมื่น กว่าคนเนี่ยขนใส่ปิกอัพมาใส่สูตรปลอมเข้ามานะคะ
อืม
บัตรตรวจสุขภาพก็ปลอมค่ะ มีการจัดจ้างเข้ามาในระดับตั้งแต่อำเภอ เช่นที่จังหวัดมุกดาหารบอกแบบนี้นะคะ
อืม ครับ
ซึ่งจังหวัดมุกดาหารค่ะ มีหมอไปร้องว่าอสมไม่มีสิทธิสมัคร แต่ศาลบอกว่าผู้ร้องไม่มีอำนาจ ซึ่งก็ใช่เพราะว่ากฎหมายเขียนไว้ว่าผู้ร้องคือผอ.การเลือกตั้งนั่นเอง
อืม ครับ
อืม
อืม <chuckles> ก็เป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นคือหลังจากนี้เนี่ย
ค่ะ
หลังจากผ่านรอบแรกไปเนี่ย คาดว่าเรื่องของคุณสมบัติเอยต่างๆในการตรวจสอบเนี่ย หลังจากนี้ก็จะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม พอผ่านเข้าไปสู่รอบจังหวัด
อืม
ก่อนที่ไปถึงจังหวัดไปถึงระดับประเทศเนี่ย การตรวจสอบเรื่องของคุณสมบัติที่เราเนี่ยอ่านข่าวให้คุณผู้ชมฟังอยู่ทุกวันเนี่ย ที่มีช่องโหว่ที่มีคนเห็นความไม่ชอบมาพากลต่างๆที่เริ่มจะโผล่ออกมาเนี่ย เชื่อว่าหลังจากนี้กทมก็ต้องทำงานอย่างหนักขึ้นอีกเช่นเดียวกันครับอืม
อืม ค่ะในระดับอำเภอนะคะน้องโอสังเกตว่าเขาก็คัดแค่ไม่เท่าไหร่เนาะออกไปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวในระดับจังหวัดนี่แหละก็จะเข้มข้นขึ้นแล้วก็ในระดับประเทศด้วยนะคะ
ครับ อืม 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 ซึ่ง
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ครับกกต. เขาก็พูดว่าเดี๋ยว
อืม
คุณสมบัติหลักๆนี่เดี๋ยวสอยที่หลังอืม
ค่ะเนี่ย คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาเลย
เดี๋ยวมารอดูกันว่า <laughs> หลังจากนี้เนี่ยจะจะสอยร่วงได้เยอะแค่ไหนกันกับหลายๆคนที่เนี่ยยังมีหลักฐานอย่างฝั่งคุณสมชายเองบอกว่าโอ้โหถึงขั้นขนาดนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนพอสมควร
ค่ะ อ๋อ ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ
อืมครับ
แต่ว่าประชาชนรอดูอยู่นะนะคะก็มาเฝ้าติดตามกันนะคะ
ครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ